ที่นี่ทะเลสงขลาหาดสมิหลานะครับผมช่วงสงกรานต์ปีนี้ ผู้คนก็บางตาไปแต่ถือก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ปลอดภัยดีมาที่นี่ก็ ปลอดโปร่ง ไม่ต้องห่วงเรื่องโควิด ห่างกันทั้งนั้นแหละเว้นระยะห่างกันหมดเลยดูสิ ฝั่งโน้นก็เกาะหนูเกาะแมว เกาะดังในตำนานถ้าใครมา สงขลามาหาดใหญ่ก็ควรจะแวะมาที่นี่ด้วย เพราะว่ามา มาแล้วก็เหมือนมาไม่ถึงถ้ามาไม่ไม่ถึงหาดสมิหลา นางเงือกหรือว่ามาเห็นเกาะหนูเกาะแมวกลับไปจะได้ พูดคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง คลื่นลมก็กำลังสบายดีช่วงนี้ ก็มีฝนตกบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าอากาศส่อง แจ่มใส น่ามาเที่ยวใครอยู่ใกล้ๆ แล้วตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่สมัยก่อนเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เคยบอกว่าถ้าน้ำเป็นอย่างนี้คือถ้าเห็นไกลๆฝั่งโน้น จะเป็นสี อ่าสีคราม แต่ตรงนี้มันจะเป็นสีขุ่นซึ่งปกติแล้ว มันจะเป็นสีขุ่นหมดเลยเออมันมันจะเป็นสีครามหมดเลย อันนี้แสดงว่าเขาบอกมาว่าอาจจะมีพายุเข้าถ้าเป็นลักษณะนี้ ชาวเรืออะไรพวกนี้เขาก็จะรู้กันอยู่ แต่อาจจะจริงไม่จริงไม่แน่ใจเพราะผมไม่ใช่ลูกชาวเลผมลูกชาวสวนแต่ฟังจากเขามาที่หนึ่งที่ก็ฟังมาหลายปีแล้วแหละอาจจะไม่ คุ้นชินอาจจะจำไม่ได้ไม่แม่น แต่ไม่ต้องห่วงถ้าพายุมาหรือว่าฝนมาโน่นเห็นไปตั้งแต่ในทะเลเลย แล้วถ้าอยู่ตรงนี้เห็นไกลๆฝนมาไม่เคยทันแม้แต่ครั้งเดียวสมัยที่เรียนอยู่ที่สงขลาก็ไม่เคยทัน แม้ฝั่งจะอยู่ฝั่งนี้ขับรถไปห่างจากนี้ประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลฝนตามมาถึง ตกทุกทีเปียกทุกครั้ง จนมีบางครั้งที่หลายคนก็บอกว่าหลบฝนใต้ต้นสน เมื่อก่อนมาใหม่ๆก็ไม่รู้จัก มันจะหลบได้ไงใต้ต้นสน ใบสนก็นิดเดียว ต้นมะพร้าวต้นอย่างอื่นพอหลบได้ แต่มาอยู่ที่นี่เข้าใจคำว่าหลบฝนใต้ต้นสน เพราะเมื่อพายุเข้า มอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยู่มันจะลอยมันจะปลิวคุณจะต้องอยู่หลังต้นสนแต่บางทีหลังต้นสนมันก็อาจจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าฝนมัน พายุแรงก็ต้นสนก็อาจจะอันตรายด้วย ก็หาที่กำบังอย่างอื่นตึกอาคารแต่บางครั้งมันวิ่งไม่ได้สมัยก่อนถ้าฝั่งโน้นมันจะเป็นแหลมสมิหลามันจะมีต้นสนเยอะบางทีเราก็วิ่งไม่ทันอะไรแบบนี้ลมมันจะพัดเราไป เราก็เลยต้องหลบอยู่ที่ใต้ต้นสนก็เคยบรรยากาศนั้นก็ยังจำได้อยู่หลบฝนใต้ต้นสน ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวเกือบทั้งหมดนะ เพราะเวลาพายุมันมาฝนมันมาเห็นแต่ไกลรู้แล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากนี่ไปไม่เคยทัน เร็วมาก เสียงลมอาจจะดังสักหน่อยนะครับดูบรรยากาศ